สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะมาดู กล่องเครื่องมือนะครับ อันนี้ที่บ้านผมเป็นอย่างนี้เลย นะ มันก็ ไม่เป็นระเบียบสักเท่าไหร่นะครับ ประแจปากตายเวลาจะหยิบใช้นี่ก็ คละกันไปหมดนะครับก็ไม่รู้จะเบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนเนาะ วันนี้ผมก็เลย ลองสั่ง เจ้า กล่องใส่ ประแจเครื่องมือ ครับ อันนี้สั่งมาจาก เว็บไซต์ Lazada นะครับ160 บาทนะครับ จริงๆแล้ว เพื่อนๆใครที่สามารถ DIY เองได้ก็ DIY เองดีกว่าเนาะอันนี้ผมอาศัยว่าความรวดเร็วเนาะแล้วก็ DIY ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะสั่งซื้อแบบออนไลน์มาใช้เลยนะครับตัวนี้มันก็จะเป็นช่อง ใส่ประแจปากตายนะครับ ทั้งหมด ด้านละ12ช่องนะครับ ก็รวม2ฝั่งก็เป็น24ช่องนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอามาใช้งานนะครับ เอามาใส่ประแจปากตายเนี่ยที่มันคละกันอยู่ในกล่องเนี่ยให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่า ใส่ออกมาแล้วมันจะสะดวกสบายในการใช้งานหรือเปล่า โอเคครับไปรับชมกันเลยนะก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเอาประแจปากตายออกมาเรียงไว้ก่อนเนาะ เรียงเพื่อ ดูเบอร์นะครับมีเบอร์อะไรบ้างเนาะ โอเคเดี๋ยวผมเรียงให้เสร็จก่อนนะครับมาจากกล่อง เรียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14 16 18 ตัวนะครับ ก็18 ตัวก็จะได้ ด้านนี้12นะครับแล้วก็ด้านนี้อีก6ตัวด้านนี้อีก6ตัว ก็ วิธีการใส่เนาะ เดี๋ยวผมก็จะเรียงจาก ตัวเล็ก ขึ้นไปเนาะ ก็วิธีการใส่ก็เปิด ฝานี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เรียง จากเล็ก ก็จะเอาเบอร์ นะครับเบอร์ของประแจเนี่ย ทีนี้มันซื้อมามันคนละ อะไรคนละไซส์กันนะครับบางทีมันมีหนามีบางนะครับ ไม่ได้ซื้อมาเป็นชุดนะซื้อแยกมานะครับมันก็จะใส่ยากบ้างง่ายบ้างเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ ไม่ใส่ดีกว่านะครับมันหนากว่าพวกนะมันไม่เหมือนพวกนะครับผมจะเอาตัวนี้ ลักษณะนี้ ก็ คิดว่าตัวไหนมันมองง่ายนะครับ นี้ก็มองง่ายเนาะก็เบอร์มาทางนี้นะครับ เราใช้งานเราก็จะยกนี้นะครับโอเคเดี๋ยวใส่ครบเลยนะครับ ซื้อประแจมา ไม่ได้ซื้อแบบ เป็นชุดนะเนาะซื้อเป็นแยกตัวมานะครับมันก็เลยคนละไซส์คนละ เบอร์นะก็เลย มันจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะ โอเค ใส่ จะใส่ยาก ใส่ตรงนี้ไม่ได้อ๋อใส่นี้โอเคโอเคไปใส่ซ้ำกัน โอเค เบอร์มาทางเดิมกันตัวนี้งอเลย เดี๋ยวผมเอาออกไปก่อนตัวงอตัวชำรุดออกไปก่อน โอเคครับเรียบร้อยนะครับก็สามารถดู เบอร์ได้นะครับ โอเคแล้วก็ปิดมาอีกฝั่งหนึ่ง เปิดมาเหมือนกัน ตัวนี้ยังไม่ครบเนาะเราใส่ตัวใหญ่ลงมาแล้วกัน นี่มันจะหนานะครับตัวนี้มันก็เลยทำให้ด้านข้างมันปีกออกมานะครับเลยอาจจะดูไม่สวยงามโอเค นี่มันหนาเกินนะครับ ซื้อประแจแบบ แยกเป็นชิ้นมามันก็เลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ตัวนี้ก็ใส่ได้ ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถแขวนได้เนาะ แขวนกับ ตู้หรือ ที่ชั้นวางอุปกรณ์เครื่องมือเราได้นะหรือจะวางอย่างนี้ ก็ได้นะ วางอย่างนี้ก็ได้นะก็สะดวกสบาย นะ160 บาทนะครับ160 บาท24 ช่องนะ เป็นพลาสติกนะครับถามว่าแข็งแรงไหมผมก็ว่าน่าจะแข็งแรงอยู่นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอาไปแขวนที่ตู้เครื่องมือนะครับ ประมาณนี้ครับ นี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ